สบายดีเด้อจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนจ้าพี่น้อง วันนี้จะเสนอเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า หน่อไม้สดๆน้องชายไปหาแล้วเพิ่นก็เอามาให้ หน่อจ้าพี่น้องหน่อบักใหญ่หนึ่ง ผู้เลยไหลเป็นหม้อเลย แล้วก็สิมีแหนงพร้อม นี่แหละจ้าพี่น้องเครื่องใส่เฮา มีเห็ดบดใส่พร้อมจ้าพี่น้องเห็ดบด เห็ดเห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟางนั่นเองจ้าพี่น้อง ลูกโหลด ตะไคร้ น้ำยานาง ข้าวเบื่อจ้าพี่น้องจ้าเครื่องปรุงเฮาคือเก่าน่ะปลาแดก น้ำปลา อ่า ผงนัวนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้า เอาลงมือทำกันเลยจ้า สูตรเก่าสูตรเดิมจ้ะพี่น้องเพิ่มเติมคือความแซ่บนั่นเอง ก็ใส่น้ำยานาง ลงไป แกงแบบบ้านๆบ้านคักปานใดจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีกระดูกหมูใส่เนาะ ใส่ซ้ำนี้ก่อน แกงหน่อไม้สดๆแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะใส่ ตะไคร้ลงไปก่อน ใส่ตะไคร้ลงไป เร่งไฟขึ้นจักหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็มาทำกันต่อเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ น้ำล้างครกนั่นเอง ขูดลงไป <laughs> ขูดลงไปนะ ใส่เห็ดใส่ลูกโหลดลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ลูกโดด อันนี้เห็ดบดจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดบด แล้วก็เห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟางนั่นเองจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่เห็ด ฟางลงไปจ้า ใน เมนูประจำช่องหรือว่าของมักนั่นเองแกงหน่อไม้ กินยามใดก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะบ่มีเบื่อเลย แป๊บหนึ่งเดี๋ยว ของมักของชอบจ้ะพี่น้องจ้ะวันนี้ยิ่งได้ เห็ดบดมาใส่จ้ะพี่น้องโอ้ยจะแซ่บ เฮาก็สิมาใส่อันนี้ลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อตำใส่กับบักพริกจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ใส่ลงไป ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่แบบแข็งๆขุ่นๆเลยจ้ะแกงแบบบ้านเฮา ขุ่นข้าวเบื่อน้ำยานางเขียวๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ น้ำยานาง โอ้ยเหลือแค่นิดเดียวใส่ให้หมดเลย มันจะได้เหนียวตุยๆ <laughs> วันนี้เราจะใส่ผักขาเหมือนเดิมผักขาหอมๆจ้ะพี่น้อง นี่ หม้อกระเลือดอะจ้า ที่คนเรื่อยๆบ่แม่นหยังเด้อย้านเขาเบื่อ อันใหม่ ก็เลยคนเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าไปจ้ะพี่น้องจ้า ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านั่นเอง น้ำปลาร้าของเรา นี่ ใส่เข้าไป แล้วก็น้ำปลา ก็เดี๋ยวลืมเดี๋ยวมือกลองน้ำคิดว่าเจ้าของลืมกดซะนะ มัวแต่เว้าแล้วว่าลืมกด <laughs> ก็จะใส่ผงนัวจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่ผงนัวลงไปเยอะๆ <laughs> แล้วก็จะใส่รสดี จ้ะพี่น้อง นี่ใส่หลายก็แซ่บหลายเหมือนกันโอ้ย ปวดอกๆเลยจ้ะ เป็นแต่แซ่บบ่จ้ะพี่น้อง นี่ อาหารบ้านเฮา ได้กินส่ำนี้ก็คือว่าสุดยอดแล้ว พี่น้องเอ๋ยกินกันแต่น้อยเท่าใหญ่ นี่ แซ่บๆเลย ช่วงนี้ก็สิพักส้มตำไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า กินเส้นยามใดหน้าบวม พักไปก่อน ก็เลยบ่ได้ ลงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมารอตอนสุก นี่ เดือดแห้งค่ะกะจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ป๊าดหน่อไม้สดๆเลยจ้ะพี่น้องบ่ต้องใส่เนื้อบ่ต้องใส่ อีหยังสักอย่างก็แซ่บอยู่แล้ว หน่อไม้หน้าแล้งเนาะจ้ะพี่น้องมันหายาก ซิมเบิ่งรสชาติจ้ะพี่น้องได้ที่แล้วก็สิเอาผักขาลงนั่นเอง อืมโอเค บ่โอเคก็สิโอเคนี่แหละ <laughs> ก็จะใส่ นี่ผักขาลงไปจ้ะพี่น้อง เนี่ย หอมๆเลยจ้ะ พี่น้องคนใดมัก เอ่อกินแกงหน่อไม้ ก็ มาเลยจ้ะมากินนำกันแซ่บๆจ้ะพี่น้องโอ้ยอายหอม นี่แหละ เขาเอิ้นว่าเมนู อ่ากินข้าวลืมอิ่มจ้ะพี่น้องจ้ะว้าเห็ดบด แซ่บคัก นี่แหละจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเห็นว่าหายห่าง ไปนานก็ได้ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะจ้าโอ้ยผักคาน ลืมหยอดหนึ่ง <laughs> ลืมสองหยอด นี่แหละจ้ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแกงหน่อไม้ของเรา ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย